สวัสดีครับนานาคนวันนี้ วันนี้เราก็ มายกยอ เช่นเคยครับ วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครึ้มๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ไม่ค่อยมีแดดครับ นี้เราอยู่แถววัดคลองวัดหล่อครับคลองวัดหล่อไปเส้น แสมขาวครับวันนี้ ออกไปเส้นแสมขาววันนี้ก็ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าแต่ก็พอมีอยู่นะ เราก็ได้แล้วตัวหนึ่ง เราก็เปิดหัวได้สวยอยู่นะคน เปิดหัวได้สวยอยู่ เพิ่งมาครับเพิ่งมาเพิ่งเอาของลงเมื่อกี้นี่แหละนะคน นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เปิดหัวได้สวยเปิดหัวได้สวยนี่ นี่ครับปลานิลแต้มแรกของเรา หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบพี่น้องนี่เปิดหัวได้สวยเปิดหัวได้สวยอันนี้ก็คือ กำลังมาครับนี่ครับ ปกติคางดำจะเปิดหัวให้แต่วันนี้ปลานิลครับ ปลานิลเปิดหัวให้สวยสวยสวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เราก็ เช่นเคยครับ เอาผมจะให้ลุ้นเลยนะนาคนเนาะ ลุ้นตามเลยครับนะคนเพื่อไม่การเสียเวลา วันนี้มันครึ้มครึ้ม ครึ้มแดดครึ้มฝนครับวันนี้ โอ้ยครึ้มดีจริงๆเลยไม่มีแดดเลยนะคนแต่น้ำไหลดีครับมีปลาเล็กล่องอยู่ เริ่มมีลมแล้ว ลุ้นกันครับจะมีตัวหรือเปล่า วันนี้จะมีตัวหรือเปล่า นั่นไงโอ้ยพูดถึงก็มาเลยคางดำ เฮ้ยเนาะพี่เนาะ ครับปลานิ่นหน่อย ติดอยู่นี่ ว่าหอดว่าได้เลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย คางดำนี่ ว่าถึงว่าได้เลยเด้ ว่าถึงละมาโลดพี่น้องนี่ ว่าถึงละมาโลดคางดำเป็นยังไง ว่าหอดว่าได้ ว่าได้เลย ว่าว่าได้เลยว่าว่าได้เลยพี่น้องคางดำทีมขึ้นโคกอย่างเดียว ตัวน้อยพี่น้อง คางดำตัวน้อย บรรยากาศดีบรรยากาศดีครับวันนี้ ไม่มีแดดเลย สักแอะเลยพี่น้อง โอ้ย แต่น้ำไหลดีครับน้ำไหลดีวันนี้มีน้ำขุ่นๆมาด้วย อ๋อ มีน้ำขุ่นแบบนี้ โอกาสได้ปลาตะเพียนเยอะครับ ตะเพียนมันชอบอย่างนี้ได้ยินเสียงแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไงผมบอกแล้วพูดถึงไม่ได้เลยตะเพียน ตะเพียนมาแล้วพี่น้องเห็นไหม ผมบอกแล้ว น้ำไหลแบบนี้ปลาตะเพียนมันชอบครับ ไหลๆแรงๆแล้วก็ขุ่นๆขุ่นๆแบบนี้ปลาตะเพียนมันชอบครับนะคนนี้ นี่ ปลานิล ปลานิลแต้ม สวยๆอยู่หนึ่งแต้มครับนี่ แต้มหนึ่ง แล้วก็มี ปลาตะเพียนครับนี่ นี่ใสๆพี่น้องใสๆ บอกแล้วใสๆพี่น้องน้ำไหลแบบนี้ปลามาเรื่อยๆครับปลามาเรื่อยๆครับ หมานแท้หมานแท้มือนี่พี่น้องหมานแท้หมานแท้ นั่นนั่นนั่น มาอีกแล้ว โอ้ตะเพียนหน่อยค้าอยู่หุ่นพี่น้องหุ่น หลังคาแงงๆอยู่ อืม อือฮึ เฮ้ยปลานิ่นหน่อยพี่น้อง ปลานิ่นหน่อยก็ปลาตะเพียนหน่อยมึงเนี่ย หลังมันติดเนาะ ตัวน้อยปล่อยครับปล่อยครับปล่อยมันไปโตก่อนพี่น้อง มันก็ปลานิ่นหน่อย ปลานิ่นหน่อยครับปล่อยมันใหญ่ก่อน มันบ่ขี้ข้านเฮ็ดไปเฮ็ดปลาแดกกับเหมาะอยู่พี่น้อง ปล่อยปล่อยมันใหญ่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ปลาอะไรอะครับ
ปลานิลครับ ปลานิลแต่ปลาหมอคางดำเยี่ยมเลยโอ้โห คางดำ กระโดดออกไปเฉย ครับหน้าหนาคน ก็อย่างที่เห็นนะเนาะ คางดำกับปลานิลน้อยเยอะครับ นี้ไม่มีแดดไม่มีแดดเลย โอ้ยเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเลยแดดพี่น้อง ลมก็พัดดีอยู่ ก็แรงแรงนิดนึงเอาเป็นไรครับลุ้นกันลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องเอาลุ้นลุ้นลุ้นกันเลยครับ เลยเนาะ ลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อย ลุ้นกันหน่อย ลุ้นกันไปยาวๆเลยพี่น้องเนาะ หมานไม่หมาน รอชมกันครับเจอของใหญ่ไหมวันนี้ จะมีของใหญ่ตื้มๆไหม เงียบกิ๊บพี่น้อง ปลานิลน้อยตัวนี้ แต่ปลานิลน้อยแต่ปลานิลน้อยพี่น้องเอ้ยลม พัดวีวีพี่น้อง เอ้ยลม พัดแห้งจักหน่อยมื้อนี้ลม แดดบ่มี ลมออกแห้งๆจักหน่อยอยู่มื้อนี้ ลมแห้ง พัดลมเฮาไหวงวบงวบเลย ลมแห้งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็ไหลแห้งอยู่มื้อนี้น้ำไหลแห้งน้ำขุ่นๆปลาตะเพียนน่าสิชอบครับพี่น้อง นั่นนั่นนั่น คางดำเว้าว่าหาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยคางดำ คางดำกับปลานิลน้อยนี่ ตัวท็อปเลยพี่น้อง <laughs> นี่ ปลานิลน้อยเนาะปล่อยไปครับ ปลานิลน้อยกับคางดำนี่ตัวท็อปเลยพี่น้อง นี่ คางดำ โอ้ยบอกถึงบ่ได้เลยพี่น้องหลายครับพี่น้อง <coughs> ตัวท็อปเลยของงานทิ้งขึ้นฝั่งอย่างเดียวพี่น้องให้มันตาย หลายครับคางดำ มันไม่ค่อยมีใครกินอ่ะนะพี่น้องเนื้อมันน้อยเนื้อมันจืด หัวมันโตครับ เนื้อไม่อร่อย มันไม่เหมือนปลานิลปลานิลเนื้อเยอะเนื้อหวานเนื้ออร่อยเนาะ มันรสชาติมันดีกว่ากันนะนะคน แต่ถ้าตัวใหญ่แล้วก็กินได้แต่ตัวเล็กมันเนื้อมันไม่มีเลย หัวโตอย่างเดียว นั่นนั่นปลานิลน้อยอีกแล้ว มันจะปลานิลหน่อยพี่น้อง ลุ้นหาของใหญ่ยังไม่เจอเลยนะคน จะเจอหรือเปล่าของใหญ่วันนี้เรา แต่ก็พอได้ตัวอยู่เนาะ พอมันหมานพอมันหมานพี่น้องเอ้ย ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่มีแดดธรรมดาละพี่น้องมื้อนี้ ครึมๆหน้ามรสุม ปกติเราก็เคยได้ตัวใหญ่ๆอยู่ก็พอมาเรื่อยๆอยู่ครับตัวใหญ่แต่มัน เข้าห่างๆเนาะ เข้าห่างๆหน่อย ยกไปเรื่อยครับน้ำไหล น้ำไหลเราก็ยกบ่อยหน่อยนะคนเพราะว่าปานมาเรื่อยๆ นั่นนั่นนั่นโอ้ยเว่าหาบ่เห็นแล้ว มันนิดหน่อยเนาะ หนีบ่ออกเลยปลานิดหน่อยตอนนี้ เฮ้ย ปลานิดน้อย หนีไม่ออกเลยตอนนี้หนีไม่ออกเลยพี่น้องเอ้ยปลานิลน้อย ปลานิลใหญ่ไปอยู่ไซเบิดน้อง น้ำไหลดีครับคลองนี้น้ำไหลดีแล้วพี่น้องเด้อ รุ่นเอาปลามันก็มาเรื่อยๆล่ะ ไปอยู่ส่งใดมั่งใดล่ะปลาก็ดี เอาคัดเอาครับคัดเอานั่นปลามันก็ขึ้นมันก็ล่องอยู่นี่นะ ปลาไหม นี่มันล่องง่วงปุ่นวะพี่น้อง ปลาไหม นั่นนี่นั่นนี่นั่นดีของใหญ่มาแล้วพี่น้อง ข่อยว่าแล้วของใหญ่มันมาแล้วพี่น้อง อืม สิไปใส่เสียพี่น้อง มันสิไปใส่เสีย ของใหญ่มันสิไปใส่เสียพี่น้อง ปลาของมันอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันอยู่ในน้ำของอยู่ในน้ำเป้ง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 อ้วนตึ๊บเลยตัวนี้พี่น้องโอ้ยเต็มหน้า เต็มหน้าเลย โอ้ยดีดเต็มหน้าเลยพี่น้อง ใสๆนี่ เอามาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ปลามาเรื่อยๆนะพี่น้อง บอกแล้วบอกแล้วของอยู่ในน้ำ น้ำแบบน้ำไหลแบบนี้มันต้องรุ่นของใหญ่อยู่แล้ว มีอยู่แล้วของใหญ่ แฮกทิกหรือเปล่า แฮกทิกไหม ไม่แฮกทิกเลยพี่น้อง ไม่แฮกทิกเลยไม่แฮกทิกเลย ไม่แฮกทิกเลยพี่น้อง อยู่เด้อพี่น้องเนาะบ่ฮ้อนธรรมดา หาคนบอกแล้วของใหญ่มันต้องมาอยู่แล้วเนาะ น้ำแบบนี้น้ำไหลแบบนี้บรรยากาศ มันไม่มีแดด แต่ก็ถือว่าโอเคมันไม่มันไม่ร้อนดีครับนะคน เราพอได้ตัวเยอะอยู่มันก็มีปลาเล็กปลาน้อยล่องอยู่ตัวใหญ่ก็มาห่างๆเนาะ ยังไงมันก็มาครับ ลุ้นต่อลุ้นกันไปเรื่อยๆนะนะคนเนาะพอได้ตัวพอได้แต้มอยู่ นี่เอาน่าจะหมานอยู่พี่น้อง ไม่มีแห้วครับไม่มีแห้วครับนะคน ไม่แห้วอยู่แล้วไม่แห้วอยู่แล้วลุ้นต่อกันลุ้นต่อเลยครับ จะได้เพิ่มไหมจะได้เพิ่มไหมของใหญ่เนี่ย จะได้เพิ่มไหม อุ้ยข้างดำหมกใหญ่เลยพี่น้อง หลายคักอีหลีคางดำนี่เนาะ โอ้ หนีบ่ออกอีหลีคางดำนี่เนาะ เออ ตรงใหญ่เนาะคางดำไหมโอ้ยดีดเข้าหน้าอีกแล้ว เต็มอันเนี้ยพี่น้องคางดำ นี่ ไข่เต็มปากเหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ เอาไข่มันให้ตัวอื่นกินก่อนพี่น้อง ให้ตัวอื่นกินไข่มันก่อนพี่น้อง โอ้ยพุ่น ของแท้พี่น้องคางดำ ใสๆ ถิ่มขึ้นฝั่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ถิ่มขึ้นโคกคือเก่าล่ะคางดำ เป็นไง นิ่นใหญ่บ่ ขอใหญ่ๆหน่อยโอ้คนนิ่นใหญ่ไม่ใช่ล่ะพี่น้อง หัวเสียบคาอยู่ เมียบอกบ่ให้เอาเด้อพี่น้องเด้อ เมียสั่งว่าบ่ให้เอาเด้อคางดำมันบ่แซ่บพี่น้อง เมียว่ามันบ่แซ่บเนื้อมันจืดเนื้อมันน้อย เนื้อมันแข็งๆนั่นเลย บ่แซ่บนะ แน่นๆเนื้อแน่นอยู่แต่ว่ามันเนื้อมันจืดเนื้อมันบ่มีรสชาติ บ่แซ่บอะนะ เมียบอกบ่แซ่บเมียบอกสั่งห้ามบ่ให้เอาเฮาบ่เอาแต่ว่าเฮาถิ่มขึ้นโคกพี่น้อง ถิ่มขึ้นโคกอย่างเดียวเนาะ มันตาย กำจัดได้มื้อละสิบตัว ยี่สิบตัวก็ยังดีพี่น้อง มันก็ยังเบาบางไป ลดลงไปหน่อยนึงอยู่ ใครก็บ่ซอยกันกำจัดพี่น้องโอ้หุ่นปลาหน่อยมันลอง ลองมุมหุ่นบ่ปลานี่ เนาะ ดีคางดำอีกแล้ว โอ้ย เมื่อยตักเด้นี่พี่น้อง ตีตะคางดำนี่ ปลาล่องทางหุ่นพร้อมเด้พี่น้อง ปลาล่องทางหุ่นพร้อมนำพี่น้อง ปลาล่องทางหุ่นพร้อมพี่น้อง เขามีพื้นเดียว ดักปลาบ่อยู่พี่น้อง พื้นเดียวไอ้ดักปลาบ่อยู่เนาะ คลองมันกว้างจังหน่อยอยู่หุ่นกว้างข้างหุ่น อืมดักปลาบ่อยู่เลย ปลามันก็ขึ้นทางหุ่นพร้อมงงทรงแล้ว โอ้ยเงียบแล้วพี่น้อง เงียบแล้วเงียบแล้ว พันแก่ว่าสิมาบ่น้อพันแก่ว่าสิมา เล่นน้ำเฮาอยู่พี่น้อง พันแก่ว่าสิมาเล่นน้ำเฮาอยู่ สิแบกยอกมาห้างหาอยู่สั่นวะ สิมาหาอยู่ จักสิมาบ่มาหรอกพี่น้องจักสิไปมุมใดพันแก่ก็ดี ฮะ โอ้บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดีอยู่ ลมพัดบ่แดดเอ้า ว่าโอเคเอ้า บ่แดดก็บ่แดด บ่แดดก็รุ่นเอาไปเรื่อยพี่น้องน้ำไหลดีน้ำดีครับตอนนี้ ถือว่าโอเคครับ น้ำขุ่นแน่ เหมือนกับ มีปลา เหมือนมีปลาไอ้ตะเพียนหลายเลยอืม เป็นตะส่งคืออยู่พี่น้องนี่ โอ้ยมาอีกแล้วนานข่อยว่าเลย ต้องมาแล้วแม่ปลานิ่นงามๆ ใสงามๆใสงามๆมันต้องมาพี่น้องเนาะ <laughs> บอกแล้วใสงามๆมันต้องมาเห็นบ่พี่น้องน้ำไหลเป็นสี่ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบพี่น้องมาอยู่แล้วปลาแต่ เข้าไปมันบ่มีแห้วหรอกพี่น้อง ย่อ ย่อบ่มีแห้วครับยังได้ก็ได้กินปลาครับย่อ ไม่มีแห้วไม่มีแห้วครับ ได้กินปลาอยู่แล้ว ยอเรา ถือว่าเห็นปลาหน่อยมันล่องขึ้น โอกาสได้ปลาใหญ่มันสูงอยู่แล้วพี่น้องมันต้องมีปลาใหญ่ล่องน้ำอยู่แล้วนะ มันมีปลาหน่อยล่องปลาใหญ่มันก็ต้องล่องพี่น้อง แต่มันจะขึ้นมาจังหวะเฮายกบ่เท่านั้นล่ะ ถ้ามันเข้าช่วงจังหวะเฮายกมันต้องถือพี่น้องเนี่ย นี่ปลาหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ ปลาหน่อยมันล่องพี่น้องปลาหน่อยล่องปลาใหญ่ก็ต้องล่องพี่น้อง ขึ้นไปเป็นหมู่หมู่อยู่พี่น้อง ขึ้นเรื่อยๆอยู่ปลาหน่อยไหม ล่องไว้เป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้องนี่นี่ นี่ลอย ต้านน้ำขึ้นไปนี่ จุบจับจุบจับอยู่ ต้องมีปลาใหญ่มาอยู่แล้วแหละปลาหน่อยมันขึ้น ลอยขึ้นไปเป็นสายเป็นสายอยู่ จุบจับจุบจับไป แต่เห็นปลาน้อยแล้วชื่นใจหรอกพี่น้องเออได้กินปลาใหญ่อยู่แล้ว ต้องมีตัวใหญ่โลลอยมานำกันน่ะเนาะ ส่วนมากปลา น้อยมันจะหลายกว่าปลาใหญ่พี่น้อง ช่วงนี้ปลาน้อยปลาปลามันออกลูก ลูกมันหลายครับช่วง ช่วงนี้ลูกมันหลายพี่น้อง ช่วงนี้ลูกมันหลายพี่น้อง เออ บรรยากาศบรรยากาศดีๆโอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เทียนซ้ำเห็นนะพี่น้องปลาน้อยมันหลาย แต่ก็ได้อยู่ปลาใหญ่เนาะปลาใหญ่ก็งามๆหลายตัวอยู่ ใสๆพี่น้องรุ่น เดี๋ยว ถ้า ส่งผลงานเลยถ้าชมผลงานตอนกลับเนาะพี่น้องกลับฮอดบ้านผมก็สิส่งผลงานให้ชมคือเก่าล่ะพี่น้อง เนาะว่าสิเป็นจั่งใดสิหมานส่ำใดเนาะ เดี๋ยวก็พอได้กินครับบ่มีแห้วบ่มีแห้วครับได้กินอยู่แล้วพอแต่แบกยออกมาได้กินอยู่แล้วพี่น้องปลา แต่มันสิได้หลายได้น้อยได้หลายได้ตัวใหญ่หลายได้ตัวน้อยหลายแล้วแต่ครับแล้วแต่มื้อ เป็นมื้อเป็นมื้อไปเนาะไปชมผลงานตอน ฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องแล้วผมส่งผลงานให้ชมครับ นะครับนะคน เดี๋ยวก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านเราส่งผลงานกันเลยดีกว่าเนาะนะคนก่อนกลับบ้านส่งผลงานเลยไปถึงจะได้ไม่ต้องอันนั้นเนาะ นี่บรรยากาศเรา ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะคน หาอยู่หากินครับหาอยู่หากินอย่างนี้แหละวันนี้ก็คือว่าโอเคหมานอยู่ได้ปลาใหญ่ด้วยได้กระพงด้วยปลายี่สกก็ได้ครับเนาะ นี่บรรยากาศเราเนาะไปพี่น้องนี่ ยอเราก็อยู่นี่แหละนี่ อยู่ใต้นี่นี่ยอเราน้ำก็ไหลดีแดดเพิ่งออกครับแดดเพิ่งออก ช่วงบ่ายเมื่อกี้นี่แหละแดดเพิ่งออก ปลาใหญ่ก็น่าจะมีอยู่ ช่วงนั้นก็ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่ครับนี่ นี่มันหมานพี่น้องนี่ เป็นไงใสสวยอยู่นี่นะคนนี่ ใสงามๆ ใสงามๆแล้วก็มี กระพงอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่ ได้กระพงมาตัวหนึ่งนี่ นี่กระพงใหญ่ กระพงใหญ่ตัวหนึ่งนี่น่าจะอยู่ที่ โลสองโลสามได้มั้ง ใสๆพี่น้องนี่ ปลาคางดำก็ตัวใหญ่ใหญ่ปลานิลได้ใสสวยๆงามๆอยู่นี่ นี่เป็นไง ใสปิ้งพี่น้องหมานหมานอยู่วันนี้หมานหมาน หมานของใหญ่อยู่นะคน งานเราก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าโอเคมันหมานเนาะพี่น้องเนาะ หมานอยู่แล้วหมานอยู่แล้วเรา เรามันคนหากินหมานเนาะ มันหากินหมานก็หมานอย่างนี้แหละนะคน งั้นฝากคลิปนี้ไว้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย หวานเจี๊ยบหมานมียอมไม่อดตายใสปิ้ง